นาโอยะซ้อมคู่แล้ว นายใหญ่แยม จัดป้องกันในบ้านสิ้นปี มอนสเตอร์ นาโอยะ อิโนอุเอะ แชมป์โลก IBF The Ring และ Super World Champion WBA รุ่นแบนตัมเวทชาวญี่ปุ่น เริ่มเข้าค่ายซ้อมแล้ว โดยทางฮิเดยุกิ โอฮาชิ นายใหญ่โอฮาชิยิมได้เปิดเผยว่าในช่วงแรกจะให้ศิษย์เอกทำการลงนวมคราวละ สี่ถึงห้า ยกจำนวน สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์ด้วยกัน โดยทางโอฮาชิได้ระบุว่า ผมเตรียมที่จะให้นาโอยะขึ้นป้องกันตำแหน่งอีกครั้งหนึ่งในปีนี้ที่ประเทศญี่ปุ่น โดยจะเป็นการชกแบบที่เลือกผู้ท้าชิงได้เอง และคงไม่ใช่การชกล้มแชมป์โลก เพราะทางโนนิโตโดแนจูเนียร์แชมป์ ดับเบิลยู บี ซี และจอห์นเรลคาชิเมโลแชมป์โลก ดับเบิลยู บี โอ สองนักชกชาวฟิลิปปินส์ต่างก็ติดภารกิจป้องกันแชมป์โลกไฟบังคับด้วยกันทั้งคู่ สำหรับทางนาโอยะได้บอกว่าการชกในเวทีใหญ่ๆ ต่อหน้าแฟนมวยชาวญี่ปุ่นนั้น เป็นสิ่งที่เขารู้สึกภูมิใจมากๆ อย่างไรก็ตาม เขารู้ดีว่าในช่วงการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า เช่นนี้ แน่นอนว่าจำนวนผู้ชมในสนามนั้นจะลดลง เหลือแค่เพียงครึ่งเดียวของความจุเท่านั้น และเขาก็รับได้กับเรื่องราวดังกล่าวที่เกิดขึ้นในเวลานี้นั่นเอง